ไม่ใช่พี่มิ้งมาไม่ต้องไปเดี๋ยวพี่พี่โตไปคนเดียว
แม่พี่ถ่ายคลิปแม่อยู่นะ
เขียนให้สวย
งั้นเดี๋ยวพี่ แม่แม่พี่เขียน L O V E ก็สวย แม่พี่เขียนไม่เคยรีบก็เลยเสร็จก่อนเพื่อนแต่ตอนนี้พี่เริ่มเสร็จก่อน
ๆเขียนให้สวยหน่อยตา
<laughs> ด่ากันเอง
ไม่ด่าแม่หรอ แม่เรียกอะไร
L V S O D W U
มองนะเน้นนอนหนูมีนะเร็วเร็วลบ
พี่ถ่ายสักประมาณหนึ่งนาที